นี่นะครับไข่ดาวที่เราทอดแล้วเดี๋ยวเราลองเช็คดูว่ามันสุกจริงหรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนนะฮะนอก นอกนอกนอกเนี่ยกรอบแน่นอนนะครับนะครับกรอบแน่นอนนะครับนะฮะฟังจากเสียง นะครับนี่เรามาเช็คไข่แดงว่าสุกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับแน่ ครับ ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ ครับเป็นอันเรียบร้อยสำหรับไข่ดาวไม่สุกแต่กรอบๆนะครับวันนี้เฮียไฉขอบ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ